ครับผมนะครับวันนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมกับช่างวัดนะครับเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับก็มาจัดส่งลูกค้านะครับผมนะครับรีวิว test เสียงนะครับก่อนส่งสินค้านะครับผมนะครับก็ขอนะครับขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่เข้ามาสั่งทำเป็นชุด ในราคา 7,900 นะครับผมเป็นชุดมินิแนวนอนนะครับน้ำหนักไม่เกิน นะครับผมน้ำหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัมนะครับหรือประมาณ 40 ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ขนาดตู้นะครับความยาวความกว้างนะครับผมจากด้านข้างไปหาด้านข้างนะครับผมก็คือด้านความยาวนะครับที่ผมเรียกนะครับอยู่ที่ 75เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ 50เซนติเมตรนะครับความลึกจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับอยู่ที่ 46เซนติเมตรนะครับผมน้ำหนักไม่เกิน 50 กิโลกรัมนะครับผมนะครับเป็นชุดมินิแนวนอน 10 นิ้วคาราโอเกะเสียงกลาง 6.5 นิ้วนะครับสเปคงานก็จะเป็นเสียงกลาง 6.5 นิ้ว 1 คู่นะครับแหลมจาน 4 นิ้ว 1 คู่นะครับระบบ sub ก็เป็น 10 นิ้วดอกเดียวโครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อน 156 นะครับไว้คู่นะครับจำนวน 1 ดอกนะครับผมตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับจะเป็นโครงหล่อนะครับ ตู้ก็จะเป็นสีส้มตัดลายดำนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมีชุดอุปกรณ์นะครับน็อตหูกระต่ายนะครับผมที่ผมเอาทำมาให้ลูกค้านะครับ เอาไว้นะครับผมต่อพ่วงนะครับ กับไฟ 12 โวลต์หรือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมเอาไว้ให้ลูกค้าต่อพ่วงได้สะดวกและ ง่ายนะครับผมในการใช้งานนะครับเราไม่ต้องใช้ประแจก็ได้นะครับเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับผมนะครับหรือจะใช้ประแจขันก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมระบบปลั๊กไฟก็แบบถอดเก็บได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับผม พัดลมระบายความร้อน1ตัวอยู่ที่ด้านบนนะครับมี switching 1ตัวนะครับจ่ายระบบไฟเข้ากับ power amp class A B 4 channel นะครับตัวนี้เลยนะครับผมนะครับตัวนี้ก็เล่นทั้ง sub ทั้งเสียงกลางเลยนะครับเป็นระบบแอมป์ตัวเดียวนะครับในงบนี้นะครับผมเสียงเพราะแน่นอนนะครับ โอเคนะครับผมนะครับด้านหน้านะครับผมก็จะมีนะครับ pre 7 band นะครับแยก sub อิสระนะครับ1ตัว pre คาราโอเกะ1ตัวนะครับเสียงไมค์อิสระเลยนะครับตัวนี้เสียบไมค์ได้2ช่องนะครับปรับเสียงไมค์อิสระไม่เกี่ยวกับตัว pre 7 band ด้านบนนะครับ Echo Delay สั้นยาวปรับได้เลยนะครับในตัวเดียวกันนะครับผมนะครับเครื่องเล่นบลูทูธ1ตัวนะครับสามารถบลูทูธได้ระยะไกลพอสมควรเลยนะครับตัวนี้สวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับไฟสี1ตัวนะครับก็จะเป็นสี ice blue นะครับหรือฟ้าทะเลนะครับผม โอเคนะครับวัดโวลต์นะครับด้านบนนะครับเอาไว้ให้ลูกค้าเช็คไฟในกรณีที่เราต่อพ่วงกับแบตเตอรี่หรือเปิดแรงๆอัดเบสแรงๆนะครับในกรณีที่ switching เราจ่ายไฟตกนะครับก็สมควรที่จะเร่งพอดีพอดีนะครับผมไม่ให้ switching เราเสียหรือพังง่ายหรือแอมเราพังง่ายนะครับเพราะว่าการเล่นที่ เกินไปนะครับคำว่าเกินไปย่อมมีโอกาสเสียหายอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น แจ็คหัวเหลืองๆนี่ก็จะเป็นแจ็ค input นะครับหรือแจ็คสัญญาณเข้านั่นเองนะครับเอาไว้รองรับสัญญาณอื่นๆที่เราต้องการเสียบเสียงเข้ามาเป็นแบบสายนะครับผมนะครับจะเป็นมิกเซอร์ทีวีอะไรต่างๆโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆได้หมดนะครับเสียบปุ๊บมากดปุ่มรับที่ตัว CD AUX ตัวนี้นะครับผมกดเข้านะครับ ก็จะกดเป็นตัวรับสัญญาณเข้าเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามานะครับ ชมคุณภาพเสียงนะครับกับชุดในราคา 7,900 นะครับไม่รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมบลูทูธไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันเลย เรียบร้อยเปิดไฟ มาชมกันเลยครับเพื่อความชัดเจนนะครับผม
หยุดน้ำตานางอย่าร้องไห้ดังเงินที่จะเหงาเอาความจำติดไฟเผาหัวใจสองเราเองได้ เขาคนนั้นเคยนอนละปันละมันสิ่งยับตื่นเขาคนนั้นเคยนอนละปันมันสิ่งยับตื่นยามขึ้นละเมื่อเขาก็ลับลา ถ้าเนงมาอย่ารักให้สู้ความรักใหม่อย่าอะไรอย่ารักรวง ใจพี่คอยเป็นห่วงก็คอยเฝ้า สาวลำนา น้ำที่ก็ไหลกลับแล้วเพิ่มเขาดำไม่หวนกลับย้อนมา ก็เป็นดังภาพเทวาคอยซับน้ำตาสาวลำนา ที่พอเที่ยวสมัครมันกุมพอเที่ยวสำลักมันกุมมรสุมมันกุมมาใส่ฟ้ารักพอเราคนค่อยอยู่กลางขอให้เลือกเชื่อคำหัวใจดำที่จำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตาอย่าร้องไห้ ขอซ่อนผู้สาวเสือขาวด้วยเนาะ หลานสาวเจ้าภาพอยู่ใส่หน้าหลานสาวเจ้าภาพเนาะ คือมีแต่พูดตาหักตาแพงแค่เนาะ ขอบคุณครับ หลานสาวเจ้าภาพที่นั่งสำราบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาดีๆมาลำบาดีอายแสนดีใจถือดอกกุหลาบไม่ทราบว่าเตรียมไว้มอบให้ใครบางคนถือพวงมาลัยซอกบางคนยังบางนะ จัดงานยิ่งใหญ่มีแขกมากมายมาเอาบุญนำคืนนี้เขามีหมอลำมีสาวคนงามมานั่งเฉลยหลานสาวเจ้าภาพบ่ทราบมีแฟนหรือยังเราเธออายยังโสดเสมอก็หวังไว้เธอ ขอเบอร์โทร ได้ ขอเบอร์โทรหน่อยเด้อ โอ้ยยิ้มเจ้าเห็นไห้ใส่เขาถูกเตือนโอ้ยยิ้มเจ้าเห็นไห้ใส่เขาถูกเตือนใจละเกินลาสาวเจ้าภาพหลับหลับสุดาใจยังบางยังบอกกับคำเศร้ามาฟังลำในงานคืนนี้ตัวใจดีเสียและจีต้อยต้องไปหาลำตัวเกินบ่เคยพอผู้งามเจ้าภาพใจดีแค่ปีละเศร้ามากมาอย่าลืมปีหน้าฟ้าไม่ยังคงมาลำในงานนี้นะที่บอกพี่นางไปสวยเจอลดราคาปีนี้รับ250,000ปีหน้าสิลดให้ 200,000
โอเค ครับผมนะครับ คุณภาพเสียงเพราะแน่นอนนะครับผมขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่เข้ามาสั่งทำนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมไม่ทำไม่เป็นไรนะครับ อย่าลืมให้เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ